จัดนำกันโลดพี่นะครับ เรื่องบริการไม่ต้องห่วงครับ ผมมีศูนย์บริการเอาหลอกอะไรจัดเต็มครับ คืออะไรมันมีเบิดทุกตัวครับ ทั้ง36 50นะครับรุ่นที่มีขายในศูนย์นี่จะมีอะไรเบิดทุกตัวนะครับสแปร์นะครับ เอาครับ สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมบาจอนเดียวบนอีกแล้วครับ คลิปต่อเนื่องครับมัน นะครับ อันนี้จะเป็นรถ 5050D มือสองครับผมลูกค้าเขามาลองครับนะครับผม ราคานะครับ ราคาขออนุญาตแจ้งราคาเลยนะครับผมนะครับพอดีทางไฟแนนซ์แจ้งมาเมื่อเช้านะครับ ราคาคันนี้นะครับตัดสดนะครับอยู่ที่650,000นะครับถ้าเป็นกรณี ดาวหรือว่าผ่อนนะครับจะอยู่700,000นะครับอุปกรณ์3อย่างนะครับ อุปกรณ์ของเพิ่นก็จะเป็นรถใบมีดผานโรตารี่ครับเป็นคลิปเป็นรถที่บ้านจอนเดียวบนนะครับได้รีวิวนะครับให้พี่ให้น้องได้ชมนะครับ กันแล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับบ่แน่ใจน่าจะหลายๆท่านนะครับได้กดติดตามของบาจอนเดียวบนก็น่าจะเห็นนะครับอยู่ นี่ครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่นเคยครับนะครับ คูโบต้า L4508 นะครับนี่มาลองเมืองจอห์นเดียร์บ้างครับ นี่ครับ เต็มใบครับ อุ้มเต็มใบมาเลยครับ เป็นไงครับ เอ้ย ไงง่องกุ๊บทีบครับ โอ้ดันดินเก่งครับ ฝีมือดีครับ เอาครับผมคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับบาจอนเดียวบนนะครับกดติดตามบาจอนเดียวบนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับบาจอนเดียวบนนะครับขอกราบสวัสดีครับผม